สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi
วันนี้นะคะ
โอเคค่ะ จริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะฟิล์มเลยเพื่อนๆ เพราะเมื่อกี้ที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือเราอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะคะ ซึ่งเพราะว่าเราเห็นบางอย่างค่ะ ซึ่งเลยจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เราเจอเห็ดผึ้งขาลายจ้า เต็มไปหมดตรงนู้นเลย
แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆ อุ้ย มีมาหูเราก็มาเจอ birch bolete นะคะ โอ้โห น้องยังแข็งอยู่เลยนะนะคะไหนๆอีกวันมาทักได้ยินไหมไม่รู้ อ้าว โอ้ she broke it.
Sorry.
It's alright. She broke the whole lot. Yeah.
There's one down there, two down there.
I'll do it.
Oh.
Oops อย่าบอกนะว่า นั่นไงหักอีกแล้ว
นี่นะคะ โอ้โห เด้งดึกดื๋ยนี่ สวยมาก สวยมากๆ นี่นะคะ ได้หนึ่งดอกหนึ่งสองโอ้โหสุดยอด นี่นะคะ ดอกตะเล็กตะน้อยอืมวางเรียงจ้าครอบครัว Birch Bolete อันนี้คือเส้นทางก่อนกลับบ้านนะจ๊ะหนึ่งหนึ่งสองโอ้คล้ายๆ porcini เลย แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ again louder โอเค
โอ
โอ้้
แข็งๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สวยมาก
สวยมากๆเลย
ออกเยอะจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ เต็มไปหมดเลย
อืม
อืม เห็นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆยังกรอบอยู่นะคะโอ้โห ดูกลุ่มนี้ค่ะเพื่อนๆ ลำนี่อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ อื
อืม
ม สวยๆทั้งนั้นเลย งามแต่แต่กา
อ๋อ ดอกนี้น่ารักจังเลย หนึ่งสอง ตอนนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะ ดังนั้นการหาเห็ดก็จะยากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่ามันจะสีเดียวกันไปเลยล่ะ
อืม
สีดอกน่ารัก จับผิดพลาดค่ะ ตรงนี้ใครเห็นอะไรบ้าง เห็นน้องน้อยดอกนี้ไหมจ๊ะ น่ารักมากอ่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้เอามาฝากได้แค่นี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเจอเท่านี้แหละนะ แล้วถ้าเกิดว่าเจออีกนะ ปุ้ยจะเอามาฝากอีกนะคะ โอเคค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บาย
ที่สุดเลย